ค่ะแม่หมอคะสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้นำตามฮอดสำนักค่ะแม่หมอคะ
โอ้ยโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุเป็นบุญบารมี
ค่ะเพราะว่า ค่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็สนใจมาทางแม่หมอค่ะบ่ว่าสิเป็นทางอ่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดดวงคือจั่งแม่หมอไปตั้งโต๊ะมื้อนั้นเนาะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะสมมุติว่าได้ เอฟ ซี แม่นเราบ่เป็นเจ้าภาพหลักเนาะเราก็คือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมๆกัน
จ้ะ ได้
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะมา
หลายๆคนร่วมกันมาได้
ค่ะมาเปิดดวงนำแม่หมอเราได้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยได้นำมาฮอดหม้องฮอดบ่อนค่ะแม่หมอค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะบุญสัมพันธ์ขอบคุณหลายๆค่ะบารมีปุญญาน้ำผ้าเนาะลูกหลานจ้ะ
ค่ะ ก็สิได้พ้อสายญาณทางย่าเนาะทางย่าเราก็
จ้าสาธุสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ว่าเป็นผู้หนึ่งที่ว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นหั้นล่ะแม่ก็
อ่าโอ้โมทนาค่ะ
ก็ได้ไปสร้างวัดวาอารามโอ้ยบ่แม่นน้อยวัดแล้วเดะแม่
โอ้ยสาธุโมทนานั่นแหละบุญกุศลหนุนนำทำอะไรก็สำเร็จ
ค่ะ ค่ะก็
อ่า
ถึงว่าเราสิ อั่น ไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะไปเรื่อยๆก็ค่อยไปเนาะตามปู่ตามย่าเพิ่น
จ้า จ้าจ้า แมนค่ะ แมนตามเฮาเฮ็ดได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็แปลกเดะแม่เป็นหยังลูกคือจั่งสิเป็นจั่งซี้เดะบัดนี้อันนี้พรพารวยสิปรึกษาแม่หมอก่อน
เป็นจังได เออเออเออ
คือว่าอยู่ซื่อซื่อจุดที่เพิ่นสิให้เราเล็งไปช่วยนี่มันสิมาพับขึ้นในตาเราเลยเดะคือพับมาแบบในจิตในใจเราว่าต้องไปตรงนี้จั่งซี้นะแม่
โอเค ค่ะ เออ คือว่าเพิ่นเพิ่นมาซื้อเขาเรียกว่าจิตสัมผัส
อืม ค่ะอ๋อ
หรือญาณสัมผัสนั่นเอง
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าญาณสัมผัสหรือจิตสัมผัส จิตสื่อญาณ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเพราะว่าอ่าเจพรมีสัมผัสที่หกของปู่ย่าค่ะ
อืมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องน้องอีกเคย อั่นเคยอาจสิถ้าเบิ่งคลิปย้อนหลังอาจสิเคยเห็น อ่าพรพารวยไปช่วยน้องคนหนึ่งชื่อน้องหนูดีเนาะ
จ้า
คลอดลูกเป็นไม้แม่ปู่ย่าก็ดึงไป
โอ้
จากอยู่เรือนหลังคาที่ว่ารั่วแม่ฝนตกมานี่ต้องหอบบ่นอน
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้แอดได้ไปช่วยเพิ่นสร้างเรือนแล้วน้องก็สิเป็นลูกหลานพญานาคคือกันเพิ่นหั้น
จ้า จ้าจ้าจ้า
สร้างเรือนแล้วก็สิงบประมาณอยู่ที่เจ็ดแสนหรือแปดแสน
โอ้โมทนาสาธุนำ
ค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยปู่เพิ่นก็สิผลักออกเลยเดะแม่
จ้า
ก็คือว่าต้องไปช่วยจุดจุดอื่นที่ที่ยังลำบากจั่งซี้นะแม่มันสิออกมาโดยอัตโนมัติเลยแม่
อ่าอ่า ค่ะค่ะ ค่ะเขาเพิ่นเอิ้นว่าจิตสื่อญาณหรือญาณสัมผัส
อืมค่ะ
คือคือปู่เพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นอ่า ทุกที่ที่อันเจพรได้ไปนะคะ ก็คือว่าเป็นลูกเป็นหลานของปู่โดยแท้จริง
อ๋อค่ะ
คือเพิ่นสินำพาคือจังแม่หมอนี่
ค่ะ
ก็คือได้ไปสร้างพระนี่ก็คือปู่ย่าแล้วก็ลูกหลาน
ค่ะ อืม
สายญาณลูกหลานเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
อ่าที่ตอนนี้ก็สร้างอยู่ที่อ่าสร้างพระนาคปกอยู่ที่ลานธรรมวัดสระแก้วบ้านวังห้างหนองหานเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะเอาค่ะผู้ใดอยากไปเยี่ยมไปชมก็
ได้เลยค่ะ
อ่าบ้านหยังก่อแม่บ้าน
บ้านวังหาง
ค่ะหนองหาน
วัง อ่าหนองหานบ้านวังห้างห่างจากอ่าอำเภอหนองหานอยู่ประมาณห้าโลนี่
โอ้ค่ะถ้าผู้ใดสนใจก็ทักแชตทัก ไลน์ มาสิส่งพิกัดให้ไปช่วยแม่หมอสร้างเนาะ
ได้เลยค่ะ ได้ได้ ได้โอ้โมทนาสา
ค่ะ
ธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิได้ไปช่วยแม่หมอเราไป
จ้ะ
อ่าบำรุงศาสนาต่อไปเนาะบูรณะว่าต่อไปเนาะแม่เนาะวัดว่าค่ะวัดว่าอาราม
แม่นค่ะ จ้าจ้าบูรณะจ้ะ ค่ะ
บัดนี้เห็นบัดนี้ก็สิมาทางผู้ลางคนก็โอ้ยแอดเอ้ยซื้อเลขก็บ่เคยถูกจักเทื่อนี่ล่ะค่ะก็มันมาเข้าประเด็นแล้วเด้บัดนี้
ค่ะ อ่า
ถ้าได้เห็นแม่หมอก็ถือว่ากำลังสิดวงสิเปิดแล้วเด้เนาะแม่หมอเนาะถือว่าบุญฮอดบุญฮอดบุญถึงนะเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ เออ แมนค่ะเพราะว่ามันถึงเวลาที่ปู่ให้
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนที่ได้มาทำพิธีก็คือทำพิธีกับสายยานโดยแท้จริงเพราะว่าแม่หมอทำพิธีแต่ในวังเท่านั้น
ค่ะ
ในการส่วนอ่าผู้ใดว่าบางคนว่าแม่จึกเลขกันพ่อสิได้กับพ่อได้สุยหน้าสุยหลัง
ค่ะ
เออบางคนว่าแม่อยากไปเมืองนอกอังสิแม่มีหลายดวง
ค่ะ ค่ะ
เออมีหลายหน้าที่การงานมันบ่ย่างดวงโชคดวงลาภนี่ก็เป็นอีกแบบนึง
อืมค่ะ
อ่าจ้ะเฮากับมีการเสริมความปัง
ค่ะ การเสริมความปังค่ะ
อ่า อ่าหนุนให้ปังกว่าเดิม
ค่ะ
ค่ะในสายของพญานาค
ค่ะ
นะคะลูกหลานสายยานอย่าพลาด
อืม ค่ะ
ผู้ใดมักเสี่ยงโชคนี่ขาเสี่ยงนี่อุ้ย
ให้มานี่เลย
พลาดบ่ได้มาเลยค่ะแม่หมอกับมักแต่เด้
<laughs> อ่ะ ค่ะ
มักค่ะมักชอบมาก
อันนี้ก็ แอดพรก็ว่าดวงสัมพันธ์กับแม่หมอนาคีเด้อค่ะเพราะว่าหนึ่งปกติมาคำชะโนดนี่นับเทื่อบ่ได้แม่
แม่นค่ะ แม่นบ่
แต่ว่าบ่ปรากฏเคยเห็นแม่เลยคิดเบิ่งเอา
อ่า
ดวงมันยังบ่เปิด มันยังบ่ถึงเวลาเนาะแม่เนาะ
มันจะเป็นจังซั่นมื้อนั้นคิดจังใดบ่ฮู้
ค่ะ
ปู่ว่าให้ไปร่ำมาซื้อนั่งภาวนา
อ๋อ ค่ะ
แล้วว่ามื้อเช้าให้แต่งตัวไปร่ำให้ปู่เด้อก็พอดีมีลูกมีหลานว่าแม่
อ๋อค่ะ อืม
หนูจะถวายตาลปัตร
อืม
เขาอยู่เมืองนอกสำเร็จคือก็คือมาเฮ็ดพิธีกับแม่แล้วไม่ติดต่ออะไรคือไปผ่านฉลุยได้การได้งานเป็นที่เรียบร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องอีกผู้นึงเพิ่นกลับไปทำงานนี่แหละแล้วเบอร์เลขห้องปู่บอกหกศูนย์สาม
ค่ะอ๋อ
เออก็ได้ มา
ค่ะ
มันก็เลยว่าอ่าบ่ถวายนางรำบ่ละล่ะบ่ดอกแม่บ่ทันมีเงินว่าซั่นบ่ทันพร้อมหลายว่าซั่นเขาว่าก็ได้เขาก็น้องๆก็มีรายจ่ายก็เข้าใจก็เลยไม่เป็นไรแม่รำให้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขาดเหลืออะไรแม่จัดให้ได้ว่าเลย
เออ แม่จัดให้เลยค่ะเลย
เออจัดให้เลยก็เลยแต่ปู่มาซื้อแล้วแต่มื้อคืนว่าให้ไปรำเด้อเด้อ
อืม
รำให้ปู่ปู่สิเบิ่งรำ
ค่ะ
เออก็เลยโอเคก็เลยแต่งตัวมาลำเลย
ค่ะอืม
เออแต่งรำถวายปู่ด้วยใจด้วยศรัทธาพ่อแม่หมอกะก็คือว่ามาอยู่จุดนี้ทุกวันนี้ก็เพราะบารมีปู่
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละสายมูตัวยงที่ไหนไปหมด
ค่ะ อืม
ไปทุกที่ทุกที่ทุกที่
อืม
ทำเพราะตัวเองนี่มันเหมือนเริ่มจากศูนย์
ค่ะ
ทำอย่างไรเฮาสิดีขึ้นมุงใดมู่ไปมุงใดมู่ไป
หม้องไหนว่าคักๆว่าทั่วไปแม่หม้องบ่ให้
ไปเบิด พาหมู่ขับรถไปพาไป
ค่ะบ่ให้ไผตั๋วได้
บ่ไปเบิดทุกมุ่ง
ค่ะ ค่ะต้อง
ทุกที่ทุกทาง
อ่า ที่ว่าสายมูนี่เนาะ
แมนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนชอบด้านนี้ชอบอ่า
ค่ะ
เป็นแม่ยิ่งที่ชอบพระชอบอะไรพระเครื่องพระอย่างนี่แม่หมอนี่ตัวยงเลยล่ะชอบชอบสะสม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนมากกันสิได้จากการสร้างเราไปสร้างนู่นสร้างนี่พระคู่ไหมาเขาก็สะสมไว้
ค่ะ
อ่านะคะ
อืม
แล้วทีนี้จุดพลิกผัน
ค่ะ
อืม จุดพลิกผันของแม่หมอที่ได้ทำไมได้มาเป็นแม่หมอนาคี
ค่ะ
ชีวิตเริ่มจากศูนย์ค่ะ
เริ่มจากศูนย์มาเลยแม่นบ่ค่ะแม่
แมน ทำมาทุกอาชีพ
แต่แต่น้อยๆนี่เคยมีผู้ใดท้วงบ่ว่าเฮามีปู่มีย่าอยู่นำจั่งซี้แม่ มีบ่มีอ๋อ
มีค่ะ เวลาแม่หมอไปบวชชีพราหมณ์
ค่ะ
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเพราะเพราะมักสายนี่ตั้งแต่ใดแล้วเออจะไปบวชชีพราหมณ์วัดนั่นวัดนี้เพิ่นพาไปกับไปน้ำเพิ่นแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าถึงบารมีปู่นะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เข้าถึงตอนนั้น
ค่ะ
ทีนี้ก็อ่าก็ได้ไปไปไปทุกที่ครูบาอาจารย์นี่ ที่เพิ่นมีมีสายยานหรือเพิ่นมีอ่าสัมผัสพิเศษเพิ่นจะบอกว่าเมื่อไหร่จะรับขัน
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะรับขัน
อืม
คนที่เขามีสายยานเขาก็จะมาหาเลย
ค่ะ
มีองค์องค์แม่อยู่กี่องค์ องค์พ่ออยู่กี่องค์ องค์ปู่พญานาคอยู่กี่องค์
ค่ะ
ก็คิดว่าเอ้าเขามีอยู่บ่
ค่ะเอาเอาด้วยความเราบ่รู้เนาะที่แรกเนาะอ๋อ
เออ เออตอนนั้นเราไม่รู้มีอยู่บ่ก็มีคนมาถามแม่หมอก็แต่ว่าเราเป็นคนที่พอความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนตรงนี้ มันเหมือนจะมีอะไรคือตัวเลขมงคลตัวนี้รู้สึกชอบ มันต้องมาแน่นอน มันก็เป็นจริง
อืม
มันจะเป็นสัมผัสเลย
อ๋อค่ะ
เหมือนบางทีมันจะเกิดเหตุการณ์ มันก็เหมือนมาในฝันมาเมื่อคืนนี่มาแล้วมันเหมือนจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
บางทีตอนนั้นเฮาบ่ฮู้ดอกว่ามีปู่มีย่าหรือมีองค์มีหยังเพราะว่าก็เหมือนว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้
ค่ะ อืม
นะแล้วมันก็มีอีหลีสิแม่ค่ะ มันก็เป็นอย่างเหมือนเราคิด
ค่ะ
อ่าแล้วครูบาอาจารย์ว่า เจ้ามีองค์เป็นจังไหนล่ะปู่มีองค์
อืม
บ่ฮู้จัก
ค่ะ
ตอนนั้นเนาะเฮาเฮาบ่ได้เข้าถึงจุดนี้แต่ณตอนนี้รู้แจ้งเห็นจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อวันนี้ก็คือว่าบ่มีแนวขัดแนวขวางแล้วเนาะแม่เนาะ
<laughs> บ่ บ่
ก็คือชัดเจน
อ่า ชัดเจน
ค่ะบัดนี้แม่คะบัดนี้หนูก็สิขอถามอีกอย่างหนึ่ง
ได้ค่ะ
บางที่ว่าเป็นสายญาณพญานาคนี่เนาะเป็นลูกเป็นหลาน แล้วบัดนี้บ่ปฏิบัติบ่ยอมรับบ่คือว่าบ่ยอมรับเพิ่น
อืม
ก็สิเฮ็ดให้ผู้นั้นน่ะยังบ่พ้นวิบากกรรมบ่แบบเหมือนลำบากอยู่จั่งซี้น่ะแม่
จ้ะ
มีมีข้อแนะนำเพิ่นบ่คะ
มีขอแนะนำบางคนกะนี่นี่นี่เป็นคำถามยอดฮิตในแต่ละไลฟ์ว่า
ค่ะ
หนูมีอาการนู่นอาการนี่พอใกล้จะถึงวันพระ
จ้ะแม่นๆถูกค่ะ ค่ะ
หนูต้องทำอย่างไรแม่
อืม
หนูสิเฮ็ดจังไดหนูไปหาหมอกับ ไปตรวจทางนั่นเนาะเพิ่นก็ว่าบ่มีหยังหนูก็กลับขึ้นมาก็เลยว่าแล้วเคยฝันเห็นปู่พญานาคไหมฝันเห็นอะไรบ้างก็สิถามถึงนิมิต
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เนาะเพราะปู่จะมาสื่อทางนิมิต
จ้ะ
อ่าเพิ่นก็บอกว่าฝันเห็นปู่สีนั่นสีนั่นองนั่นองนี่แม่ก็เลยอ่ะเปิดไพ่
ค่ะ ค่ะ
นี่คือไพ่ที่แม่ใช้เปิดบารมี
เออ อ้อๆค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะ
ก็จะเป็นไพ่
อืม
ที่เพิ่นเอาไพ่มานี่ก็เป็นครูบาอาจารย์สายเดียวกันนี่แหละ ได้มาเพราะสายยาน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะคะเพิ่นมีชื่อเสียงดังคืออย่างนี้ตัว
อืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
อ่าเป็นสำนักยานมุนี
โอ้สำนัก
ของอาจารย์เปิ้ลยานมุนีค่ะ
ค่ะอาจารย์เปิ้ลยานมุนี
นะอ่า อ่า
ค่ะบัตร
น่ะเพิ่นอ่านะนี่เพิ่นก็ได้อันมา
ค่ะ อืม
มาแบบบังเอิญ
ค่ะ
ก็ได้มาทำพิธีบวงสรวงกับแม่หมอ
ค่ะโอ้
แม่หมอก็ได้บูชาไพ่กับเพิ่นแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงให้เพิ่นมาแบบบังเอิญแหมกับอาจารย์เปิ้ลเนี่ยบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นดังเพิ่นหยังแม่หมอก็บ่ฮู้
ค่ะ ค่ะ
จนเพิ่นได้มาว่าเออแม่หนูจังสันจังสิเพิ่นก็มาว่าเขาโอ้ก็เลยโอ้สาธุบารมีเด้ออาจารย์เจ้าสิดังไปข้างหน้าและตอนนี้ก็
อืม อืม
เป็นเช่นนั้นจริงๆตอนนี้
โอ้ค่ะ
อาจารย์
บัดนี้ก็สิแอดอันขออนุญาตบาดคำอีกเทื่อหนึ่งนะคะแม่เนาะสำหรับ
จ้าจ้า
เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้เบิ่งอยู่ตอนนี้อยากเบิ่งทางออนไลน์เด้เปิดโทรศัพท์จังซี่เนาะ
จ้า จ้า
สดๆนี่เบิ่งกับแม่หมอได้แม่นบ่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ผ่านออนไลน์ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ทักแชททักไลน์มานะคะก็สินัดหมายกับแม่หมอเฮาแม่หมอนาคีเฮาก็สิมื้อใดได้เวลาก็สิได้มาเบิ่งให้เนาะค่ะถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แสดงว่าใกล้สิพ้นทุกข์พ้นยากแล้ว
ผ่านออนไลน์ค่ะ ค่ะ ได้ใช่ใช่ แมนใคร
หรือว่าอืม
ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เหมือนเจพรว่าค่ะ
ค่ะหรือว่า
มาถึงถึงเวลาปู่ให้รวย
ค่ะถึงเวลาปู่ให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า
เนาะแม่เนาะก็เท่านั้นตัวเพราะว่าปกตินี่บ่ได้พ้อแม่หมอง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะปกติแอดเดินทางมานี่นับเที่ยวบ่ได้แม่
แมนค่ะแมน บอค่ะ ค่ะ
มาหาปู่หายานับเที่ยวบ่ได้
จ้ะ ทุกอย่างเมื่อถึงเวลาปู่จะนำพามา
อือค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้น
อืมๆ
นะคะนี่คือนี่คืออ่าเขาเอิ้นว่าคนเฮาสิรวยกับบ่ยากเพิ่นให้เลยประมาณนี้แต่ทุกอย่างต้องผ่านเกณฑ์แล้วคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเลือกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ถึงเวลา
ถึงเวลายังอันเจพอนนี่ค่ะถึงเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ณตรงนี้ได้มีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอ
ค่ะ
อ่าก็ได้มาพ้อปู่ย่ากับพามาพ้อกันสินะค่ะอ่า
ค่ะ อืม
อ่านี่แหละค่ะเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะอ่าจั่งใดก็สิมีทีเด็ดฝากอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
อ่า แมนค่ะเออแมน
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะสำหรับเลขแม่หมอนาคีเนาะค่ะฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะก็หยิบยับสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ารางวัลมันมีหลายรางวัลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอให้ได้โชคได้หมานไปนำกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นเลขแปดเก้าหกเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สองแปดสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอที่อ่าสำนักของแม่หมอนาคีค่ะพี่น้องค่ะให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะค่ะเนาะแม่หมอเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่หมอค่ะสิไปแปะคลิปให้
จ้า ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องค่ะขอบคุณเจ้าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสา